สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราในเกม Line Gundam War นะครับผมใน ไอ ดี หลักของผมนั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันใน ไอ ดี หลักนะครับ เราจะมาทำการสุ่มกาชากันนั่นเองนะครับผมซึ่งกาชาที่เราจะมาสุ่มกันในวันนี้นะครับ เป็นกาชาที่มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมคิดดูอีกทีแล้วนะครับ ผมอยากจะสุ่มมันนั่นเองนะครับผมคือห้าดาวเนี่ยออกตัวไหนมาก็ได้นะครับ ถ้าออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบว่าสะสมแปลงนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันมีอันนี้ให้เรานะฮะตั๋วเลือกสี่ดาวนะครับ ซึ่งตั๋วเลือกสี่ดาวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมทุกคน ตั๋วเลือกสี่ดาวนะครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปเข้าตั๋วเลือกสี่ดาวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูห้าดาวต่างๆในตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นห้าดาวตัวเก่านะครับผม ตัวเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะแบบว่า อ่า หุ่นที่ผมยังไม่มีด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวเลือกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงตัวเลือกกันนะฮะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่านะครับ รายละเอียดกาชานะครับ อ่ะ ไม่ใช่นะทุกคน อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลนะครับผม ขอเลื่อนลงไปเลยนะครับผม ตัวเลือกของเรานะครับ มีเจ้าชาสกูชาเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับ ที่ผมยังไม่มีด้วยนะครับผม ผมคืออยากได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ห้าดาวเนี่ย แต่เราก็มีเจ้าตัวชาต่างๆ ให้เลือกนะครับผม ประมาณนี้นะ ผมมองว่ามันคุ้มนะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเข้าคอนเซปต์คลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มกาชาใดๆนะครับ เรามาชำระล้างเกลือกันก่อนเลยละกันนะครับ วันนี้เราจะไปแบบ super speed นะ ผมกลัวว่าผมจะอัดไอดีลองไม่ทันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าครั้งนี้เราจะได้ในลักษณะของหุ่นสี่ดาวไหมนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราได้สี่ดาวเนี่ยเราจะเกลือนะฮะ รอบแรกก็คือผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม รอบที่สอง โอ้โห ก็ยังดีอยู่นะนะครับผม รอบที่สามเลยฮะ เดี๋ยวเรา speed กันหน่อยนะทุกคน เพราะว่ากลัวอัดไอดีลองไม่ทันด้วยนะฮะ รอบที่สี่นะครับ แล้วก็รอบที่ห้านั่นเองนะครับผม ผมเนี่ยจะใช้แค่หนึ่งร้อยรูบี้เท่านั้นนะครับผม ในการสุ่มนะฮะ จริงๆเนี่ยคืออยากจะเก็บไว้สุ่มในด้านของเปิดห้าสิบนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมองว่าถ้าได้ก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้าไม่ได้ก็เอาตัวเลือกนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับผม ใกล้ที่จะจบแล้วนะฮะ โอเคนะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผม หนึ่ง เราจะอยู่หน้าที่เราอยากจะได้นะ ทุกคน พูดก่อนนะ เทคนิคของผมเนี่ยคือผมจะอยู่หน้าที่เราอยากจะได้แล้วเราก็จะยกเลิกสามครั้งนะครับ เมื่อกี้ไม่นับแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมถือว่าเป็นการขัดดวงไปแล้วกันนะทุกคน หนึ่ง สอง สามนะฮะ ลุย มาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะ สี่ดาวโอเวอร์หมายความว่ายังไงครับ มีโอกาสได้สี่ดาวนะครับ มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นลุยนะฮะ ขอห้าดาว ขอดาวทุกคน ขอดาวจริงๆ ห้าดาวตัวอะไรก็ได้นะครับ ตัวอะไรก็ได้มาเลยนะฮะ อืม ห้าดาวมาหนึ่งตัวนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นเฟนอลอปหรือเปล่า ฉบับภาพยนตร์ภาพยนตร์อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มี อ่าสี่ดาวมาตัวหนึ่งด้วยนะครับผม สี่ดาวเองผมก็ไม่มั่นใจนะว่าตัวอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆไปแล้วกัน อ่าสี่ดาวตัวนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็ทำดาวม่วงไปแล้วด้วยนะครับ ครับผม คือห้าดาวตัวอะไรอ่ะทุกคน ทุกคนลุ้นอ่ะ มันลุ้นจริงๆนะเว้ยทุกคน ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร มาแล้ว โอ้โห ทุกคน มันคือซาซาบิตัวใหม่นั่นเองนะครับผม โอกาสออกคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโชคดี เป็นไงทุกคน เทคนิคการยกเลิกสามครั้งของผมอ่ะ มันเป็นยังไงล่ะครับผม ก็ขออนุญาตแคปไปเลยละกันนะครับผม จังหวะนี้นะ โอเคนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ ได้ซาซาบิตัวใหม่มา ไว้ครอบครองก็ถือว่า <laughs> โอเคเลยนะ ทุกคนผมดีใจจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในด้านของ อี พี เพื่อที่จะดูอัพมันกันแล้วกันนะคะว่าจะมีให้มันหรือเปล่านะครับผม ก็พอมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมค่อยเก็บไว้อัพทีหลังแล้วกันนะครับผม โอเค ถือว่ารอบนี้ถือว่า ไม่เกลือนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา พี วี พี ปิดท้ายกันนะครับทุกคน ผมก็น่าจะได้อยู่แรงโกต่อนั่นเองนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้นะฮะ โอเค ผมขอสู้กับทีมนี้เลยละกันนะครับ ใช้เป็น ไฮนิวนะครับ แล้วก็มีเร่ง อี เอ็น สองตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นต้องอันตินะครับ อันติด้วย อันติเนี่ยจะทำให้ อี เอ็น เต็มอย่างแน่นอนนะครับผม มาฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะสามารถโค่นเขาไปได้หรือเปล่านะ เอาเราโดนกด เรียบร้อยครับทุกคน จบแล้วเราโดนกดไปนะฮะ โดนกด อี เอ็น รัวๆเลยครับ นกทองมาฮะ โอเคเรียบร้อย อี เอ็น เต็ม ไฮนิวฉีด ฉีดเลย อื้อหือ อย่างแรงนะทุกคน เป็นไง บีมก็แรง ก็ต้องแซงโค้งไปหนึ่งกลุ่มนะ เออ น่าจะชนะเขาได้นะฮะ เรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันคนที่สองเลยแล้วกันนะ คือการอยู่แรงต่างๆนะฮะแต่ละคลาสเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในระดับต่ำกว่า สามพัน นั่นเองนะครับผมถึงจะ อ่าเป็นลักษณะแบบว่าโอเคนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองทีมนี้ดูแล้วกันนะ ทีนี้ผมเห็นเขามีทั้ง นิวถูกต้องไหมฮะนิวที่ติดแรงอารีนาถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีทั้งเอ็กเซียด้วยนะผมไม่รู้ว่าผมจะโดนเขา ฉับๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ผมพยายามจะกด ulti นิวไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้เขายิงนะ นะครับผม เรียบร้อยนะฮะถือว่าเลิศงามยามดีเลยนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ถึงสามสิบนาทีนะคนดูเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่สามสิบนาทีขออภัยด้วยฮะอาจจะไม่ถึงสิบนาทีนะหรือว่าอาจจะถึงก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปอัด ไอ ดี ลองกันต่อด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ผมว่าผมอยากจะ refresh ดีไหมฮะทุกคน refresh ไปเลยแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวเราหาทีมที่เราคิดว่าน่าจะได้นะครับ อันนี้ขอ refresh ไปเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันก็ใกล้ที่จะหมดเวลาแล้วด้วยถูกต้องไหมครับทุกคน อ่าเราก็เอาชัวร์ make sure ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ที่ลองเอาเป็นทีมนี้ดูแล้วกันนะครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถชนะเขาได้ไหมนะ เขามี อ่าเจ้าไฮนิวกันดั้มด้วยนะครับที่สามารถแปลงร่างได้แล้วเขาทำสามดาวม่วงด้วยนะ เออแปลว่าเขาน่าจะชื่นชอบหุ่นซีรีส์นี้นะครับผม โหเรียบร้อยฮะ เสร็จไปหนึ่งกลุ่มเราก็น่าจะเละเละตามระเบียบนะฮะ ไฮนิวผมโดนอะไรอ่ะ จะเละหรือเปล่าฮะ เรามีไซโคไซโคเฟรมปั่นอยู่นะครับผม รอลุ้นนะฮะรอลุ้นนะ เอาอูเรียบร้อยนะฮะบ้านแตกสารแขกนะ <laughs> แหกยานแหกนะฮะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะคือเราก็น่าจะอยู่ในแรงคลาสโกอยู่ตามระเบียบเลยละกันนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเราไปเลือก หุ่นเลยดีไหมคือผมยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าผมจะเลือกตัวอะไรนะฮะ คือแบบว่า ก็ต้องคิดอยู่อีกทีนึงนะฮะอันนี้เราลืมรับรางวัลนะฮะขออภัยด้วยนะครับผมขอรับก่อนเลยละกันนะครับ คือผมก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะทุกคนเวลาแบบ ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง เช็คดีๆว่าแบบเราควรจะเลือกตัวอะไรหรือว่าเราอาจจะเก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้คือตัวที่ผมยังไม่มีเลยนะครับยังไม่มีเลยนะฮะก็คือตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าอยากจะให้ผมเลือกตัวอะไรเอาไปใช้แล้ว อะไรยังไงอย่างเงี้ยขอให้ทุกคนแบบคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างแล้วกันนะครับว่าผมควรจะเลือกชาเกียวกุ๊กหรือ อ่าชาสาคูสองนะครับผม อ่ะจากดูจากทีมของผมแล้วนะครับผมควรจะเอาตัวอะไรลงในด้านของหอคอยหรือว่าเอาไปใช้งานในอนาคตอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราอัพเจ้าซาซาบิให้ทุกคนได้ดูกันไปเลยละกันนะครับผมน่าจะอัดไอดีลองทันอยู่นะครับผม ดูจากเวลาแล้วนะฮะ อันนี้คือเทคนิคการอัพของผมนะฮะไม่รู้ว่าใครอัพแบบนี้กับแบบผมบ้างไหมนะแต่ว่าผมอัพแบบนี้จริงๆนะฮะ ใช้ อ่า อี เอ็กซ์ พี ให้คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ เวลตันเวลตันเวลตันนะประมาณนั้นนะแต่ว่าดัดแปลงอะไรไม่ได้ใส่เลยนะฮะ ค่าก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะเป็นค่าเลือดนะโจมตีก็ สองพัน กว่าๆป้องกันก็ สองพัน กว่าเช่นกันนะครับผมโอเค ก็ถ้าหากใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะฮะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องนิสิตเล็กๆน้อยๆคนนี้ถึง หนึ่งพัน Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวคามุยไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม